เดินทางมาสถานที่แห่งนี้นะฮะสะพานที่บอกไว้เลยว่านะฮะมีคุณค่านะฮะ เป็นสะพานที่กว้างที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้สะพานทศมราชันครับพี่น้องครับ บอกเลยว่าสวยงามนี่ฮะงดงามนะฮะ บ่มีที่ติเลยนะฮะบาบูเองเนี่ยมีโอกาสมา
กราบทักทายสำบายดีเด้อสวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆท่านวันนี้ก็มาพบกับน้องสาสาวลาวเหนืออีกเช่นเก่าเช่นเคยเด้อซึ่งวันนี้น้องสาก็มีเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนำมาเสนอให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังนำกันแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องสาก็ฝาก FC ทุกๆท่านช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะซึ่งเรื่องราวข่าวสารที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็ได้มีพี่ FC คนไทยท่านหนึ่งซึ่งเขาได้ส่งข้อมูลเนี่ยนะคะมาให้น้องสาซึ่งว่าได้เห็นแล้วก็โอ้โหสุดตื่นหูตื่นตาและก็อลังการมากเลยนะคะที่ประเทศไทยใครบอกว่าไม่ปลอดภัยตรงไหนค่ำคืนที่บรรยากาศหนาว แต่มีผู้คนมาเดินบนถนนเยอะแยะมากมายเลยนะคะทุกท่านเรื่องราวข่าวสารจะเป็นยังไงพวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมกันแต่ก่อนจะรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องสาก็ขออนุญาตหลายๆเด้อมาทางช่องของบ่าวโบโซล่าเสียงแคนลาวที่น้องสาจะได้นำเอาคลิปวิดีโอของเขามาเผยแพร่ต่อให้ FC ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมนำกันซึ่งเรื่องราวข่าวสารจะเป็นยังไงพวกเราไปรับชมพร้อมกันหลังจากจบคลิปวิดีโอแล้วพวกเราก็มาส่องมุมมองของชาวไทยว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งเรื่องราวข่าวสารจะเป็นยังไงพวกเราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำบายดีพี่น้องครับผมนะฮะบาบูโซลาเสียงแคนล่าพี่น้องเอ๋ยนะครับ เดินทางมาสถานที่แห่งนี้นะฮะสะพานที่บอกไว้เลยว่านะฮะมีคุณค่านะฮะ เป็นสะพานที่กว้างที่สุดในประเทศไทยณตอนนี้สะพานทศมราชันครับพี่น้องครับ บอกเลยว่าสวยงามนี่ฮะงดงามนะฮะ บ่มีที่ติเลยนะฮะบาบูเองเนี่ยมีโอกาสมา นี่คือความสวยงามความตื่นตาอีกครั้งครับพี่น้องครับ สุขเต็ม10นะฮะท่านผู้ชมครับโอ้โห ปีที่แล้วนะฮะบาบูก็ได้มีโอกาสมาเนาะพี่น้องช่วงเดือนกุมภานะฮะ ล่าสุดที่เพิ่นมีการจดทะเบียนนะฮะ จดทะเบียนคู่รักเนาะพี่น้องเนาะอยู่บนสะพานแห่งนี้นะฮะวันนี้บาบูได้มีโอกาสขึ้นมาอีกแล้วนะฮะตั้งแต่วันที่งานเพิ่นเริ่มนะฮะตั้งแต่วันที่ เก่านะจนถึงวันที่19เนาะพี่น้อง10วันเต็มๆเลยนะพี่น้องครับตั้งแต่4โมงแลงจนถึง24 22นาฬิกาพี่น้องครับมาเด้อพี่น้องเด้อนะฮะ สวยงามขนาดเลย ว้าว คือบาโบจะเดินขึ้นไปด้านบนเด้อพี่น้องเอ้ยนะฮะจะเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เห็นนะฮะชัดเจนนะฮะเท่าที่ตัวเองเนี่ยก็บ่ค่อยเก่งนะฮะในเรื่องราวของการถ่ายคลิปวิดีโอฝั่งนี้นะครับจะเป็นเส้นทางที่กำลังเชื่อมต่อได้เด้ คือจากอีกฝั่งหนึ่งนะฮะเป็นเส้นทาง ที่มาจาก ทางด่วนนะครับทางด่วนเฉลิมมหานคร
อ๋อเปิดฝั่งเดียวใช่ไหมฝั่งนี้เป็นขากลับ ขาไปฝั่งโน้นขาไปฮะ
ท่านผู้ชมครับนะฮะบอกกันเลยว่า ความสะอาดนะฮะความเรียบร้อยของคนไทยนะฮะ หลายๆเทื่อที่บาโบเองได้ไปถ่ายคลิปวิดีโอเนาะพี่น้องเนาะ คลิปวิดีโอของนักท่องเที่ยวที่เป็น ฝรั่งต่างชาตินะฮะ และมื้อนี้ก็ที่ว่า ได้มาถ่ายคลิปวิดีโอของ นักท่องเที่ยวที่เป็นคนไทยนะฮะจะสังเกตเห็นแหละว่าตามพื้นนะฮะจะบ่มี ขยะใดๆทั้งสิ้นนะฮะจะเห็นนักท่องเที่ยวมันถือนะฮะ ในมือเพิ่นนะฮะถือเมื่อนะฮะเนี่ยนะ เก็บไปถิ่มสถานที่ที่เจ้าหน้าที่เพิ่นเตรียมไว้ให้
อุ้ยเห็นเร็วด้วยนะ
ไปปลายเดือนเนี่ยพี่น้องเอ้ยเพิ่นจะเปิดใส่สะพานนะฮะก็ถือได้ว่า จะบ่มีโอกาสขึ้นมาชมบรรยากาศแบบย่างขึ้นมาแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยนะฮะถ้าเพิ่นเปิดใส่แล้วจะมีแต่รถเท่านั้นที่แล่นขึ้น มาบนสะพานแห่งนี้นะฮะ นี่คือบรรยากาศสดๆนะที่บาโบเองได้บันทึกเอาไว้นะฮะ คลังประวัติศาสตร์ของชีวิตตัวเองเลยก็ว่าได้เด้อท่านผู้ชมเด้อเนี่ยฮะ ถือได้ว่าสะพานทศมราชันนะครับเป็นสะพานที่เชื่อมต่อนะฮะ จากทางด่วนนะครับฝั่งพระราม3นะฮะ แล้วก็ข้ามไปที่พระราม2นะฮะหรือว่าทางถนนสุขสวัสดิ์นะฮะไปอย่างพระราม2ถ้าข้ามนะฮะไปเชื่อมต่อกับทางด่วนนะฮะมอเตอร์เวย์ M82 นะครับที่กำลังก่อสร้างณตอนนี้อยู่นะครับพี่น้องครับบางขุนเทียนบ้านแพ้วนั่นเอง โอ้โหมุมนี้พี่น้องเอ้ย คืออยากจะบอกได้เลยว่าสวยงามครับท่านผู้ชมครับสวยงามและก็ตื่นตานะครับ คลิปวิดีโอนี้นะฮะบ่าวโบจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เห็นถึงความสวยงาม ว้าว จะเห็นนะฮะเหมือนเป็นพญานาคนะครับ มุมนี้ผู้คนเยอะมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับ เราจะเห็นนะฮะคู่ขนานไปเป็นสะพานพระราม 9นะฮะ ด้านขวามือบาวโบครับพี่น้องครับ มุมนี้บอกกันเลยว่าสวยงามอีหลีสวยงามอีหลีนะฮะ นี่แหละประเทศไทยนะฮะโอ้โหเปลี่ยนสีได้ด้วยพี่น้องเอ้ยนะฮะ จะบอกว่าประเทศไทยบ่ปลอดภัยอย่าว่าเด้อนะฮะ ถ้าประเทศไทยไม่ปลอดภัยและจะมีชาติใดในโลกนะฮะ จะปลอดภัยแล้วนะฮะ เพราะว่ามีบางท่านบอกว่า ประเทศไทยไม่ปลอดภัยไม่อยากมาเที่ยวโอ้โหพี่น้องเอ้ยนะฮะ เบิ่งเอาเด้อนี่ โอ้โหสวยงามหลายอีพ่ออีแม่เอ้ยนะฮะลูกเดี๋ยวมาเห็นแล้วเด้อนะฮะ ค่ำคืนนี้เก็บภาพนี่ฝากไว้ให้อีพ่ออีแม่ ได้มาเห็นน้ำลูกน้ำเต้านะฮะ ชมความงามของสะพานเมืองไทยนะครับ เพิ่นบ่ได้บอกได้ว่าเฮาเป็นคนชาติใดนะฮะ ประเทศไทยเพิ่นกะ ให้พวกเฮาได้ขึ้นมาชื่นชมนะครับ ความงามของสะพานแห่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นจะเปิดใช้แล้วในเร็วๆนี้ท่านผู้ชมเอ๋ย มาเด้อนะฮะจนฮอดวันที่19เดือน1นะฮะ2568นะฮะ มารับชมความงามได้พี่น้องเอ๋ย โอ้โหผู้คนนักท่องเที่ยวนะฮะเดินทางกลับก็มีนะฮะเดินทางมากลับมีพี่น้องเอ๋ยนะฮะ ด้านบนจะมีของขายนะครับ
ซื้อให้เมียมาขอบใจมาก
จบไปแล้วนะคะทุกท่านสำหรับคลิปวิดีโอบางตอนที่แอดได้นำมาให้ FC ทุกท่านได้เบิ่งได้ชมนำกัน ถือว่าโอ้โห ผู้คนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เป็นถนนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วก็มีผู้คนนะคะ เยอะแยะมากมายที่สุดสวยงามที่สุดเลยนะคะ ทุกท่านทีนี้นะคะ พวกเราก็มาส่องความคิดเห็นของชาวไทย ว่าพวกเขาจะมีมุมมองและความคิดเห็นยังไง ซึ่งท่านแรกเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า เปิดให้ประชาชนเดินชมฝั่งเดียว เดือนกุมภาที่แล้วเราก็ไปเดินเดินงานลุงตู่ใครอยากได้เคลม และมุมมองของคนถัดมาคนมาเที่ยวเยอะมากครับ และมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน คนร้อยพ่อพันแม่ และทั่วทุกมุมโลกเข้ามาไทยจะได้ดีหมดทุกอย่างคงเป็นไปไม่ได้ ทุกประเทศในโลกใบนี้ไทยก็เหมือนกัน บางครั้งเขาก็แอบเข้ามาเพื่อสร้างเรื่องราวต่างๆ ที่จะทำให้คนไทยเสื่อมเสีย แต่โดยรวมแล้วประเทศไทยก็ปลอดภัยพอสมควร ขอบคุณที่ช่วยโปรโมทนำเสนอสิ่งดีๆ ขอให้น้อง ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานตลอดไป และมุมมองของคนถัดมา ว้าวว้าวว้าวอลังการมาก เมืองเทพสร้างมาดึกเลยครับคลิปนี้พี่ไม่ข้ามโฆษณาครับชื่นชม และมุมมองของคนถัดมานะคะทุกท่าน จริงๆ ไม่ได้ปลอดภัยทุกที่หรอกนะคะ ตรงไหนที่เปลี่ยวๆมืดๆก็ต้องระวังด้วยนะคะ และมุมมองของคนถัดมาก็เป็นของคนสุดท้ายกันแล้ว ซึ่งเขาก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า คนไทยไม่ทิ้งขยะเรือรากดูสิ แต่ละคนกินแล้วก็ต้องหิ้วถุงขยะไปทิ้งที่ที่ให้ทิ้งเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยที่ได้ปลูกฝังกันมา แล้วเนี่ยนะคะทุกท่านก็เป็นบางมุมมองที่แอดได้นำมาอ่านให้ FC ทุกท่านได้ฟังนะคะท้ายเนี่ยนะคะถ้า FC ท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คอมเมนต์ได้นะคะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันค่ะท้ายเนี่ยนะคะน้องสาก็ขอขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกๆท่านที่ให้การติดตามรับชมด้วยดีตลอดมาและตลอดไปท้ายเนี่ยนะคะน้องสาก็ฝากช่องน้องสาสาวลาวเหนือด้วยนะคะฝาก FC ทุกๆท่านช่วยกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแห่งใจในการทำคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปวิดีโอเนี่ยนะคะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย